สวัสดีครับ <coughs> ผมกฤศญภณ สันนิภางกูรครับก็นะครับเป็นการแนะนำตัวเองคือ ผมโดยส่วนตัวแล้วจบปริญญาตรีที่ ABAC นะครับสาขาการเงินนะครับแล้วก็ไปต่อปริญญาตรีทันทีเลยนะฮะปริญญาโททันทีที่สหรัฐอเมริกานะครับเศรษฐศาสตร์นะครับสาขาการเงินการธนาคารเหมือนกันนะครับ ก็ ผมเริ่มต้นชีวิตงานเนี่ยนะฮะก็คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับงานไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่ผมเรียนมาโดยตรงเลยนะครับ ปริญญา2ใบเนี่ยนะครับ งานกับงานที่ผมทำงานแรกเนี่ยนะครับเป็นงานขายประกันชีวิตนะครับเพราะว่าผมชอบผลลัพธ์นะครับชอบผลลัพธ์ คือผมรู้ว่าถ้าการกินเงินเดือนจากงานประจำเนี่ย มันไม่พอแน่ๆนะครับผมก็เลย เข้าสู่ธุรกิจประกันชีวิตนะครับอยู่มาได้7ปีครับก็ได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างนะครับเช่นทักษะการขายนะครับการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนนะครับแล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็ได้มีการเปิดบริษัท ก่อสร้างนะครับแต่ทำได้ไม่ถึงปีก็ไม่ประสบความสำเร็จคือขาดทุนไปนะครับก็เกือบ2ล้านตอนนั้นก็ถือว่าได้เรียนรู้อะไรเยอะแยะเลยนะครับจนกระทั่งเนี่ยนะฮะมีเพื่อนนะครับเขามาเล่าเรื่องราว aimstar ให้ฟังนะครับก็โดยส่วนตัวแล้วก็ มีอคติเล็กๆกับธุรกิจขายตรงนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกว่า ลองดูซิเพราะว่าไหนๆเนี่ยเราก็อยู่เฉยๆนะครับ แล้วจริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เพื่อนผมจะมาเนี่ยผมได้อ่านหนังสือเล่มหนึ่งพ่อรวยสอนลูกนั่นแหละนะครับเงินสี่ด้านมันทำให้ผมมีความรู้สึกว่า เปิดใจกับธุรกิจเครือข่ายมากขึ้นนะครับวันนี้เนี่ยถ้าคนอยากรวยก็ต้องอยู่ด้านขวาเพราะด้านซ้าย2ด้านเป็นเรื่องของพนักงานประจำกับ เจ้าของกิจการเล็กๆแต่ด้านขวานี่ก็คือเจ้าของกิจการใหญ่ๆแต่เราไม่มีทุนนะครับไม่มีโน้ตฮาวไม่มีอะไรกันแล้วแต่เครือข่ายเนี่ยอยู่ด้านขวาผมก็เลยเปิดใจเครือข่าย มันน่าจะตอบโจทย์ได้นะครับก็เลยไปศึกษานะครับ เหตุผลที่ผมตัดสินใจก็ทำ aimstar เนี่ยเพราะว่า1ผมชอบตรงที่ว่าแผนธุรกิจเป็นแผนทันสมัยนะครับเป็นแผน binary ที่ เงื่อนไขการจ่ายให้กับสมาชิกหรือนักธุรกิจเนี่ยเงื่อนไขเนี่ยน้อยที่สุดแล้วนะครับและยิ่งตอนนี้เนี่ยหลังจากเมื่อกลางปีที่แล้วได้ปรับแผนขึ้นมาเนี่ย ก็ถือได้ว่าให้ผลตอบแทนที่เยอะที่สุดนะครับ ข้อที่2ผมคิดว่า aimstar เนี่ยสินค้าเนี่ยนะครับ เจ้าของนะครับมีแนวคิดในการผลิตสินค้า เขาเรียกว่าใช้ Frontline Innovation นะครับยุคนี้เนี่ย สินค้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเลี้ยงนักวิจัยแล้วนะครับ เราขอให้มีทุนเถอะเราก็ไปช็อปนวัตกรรมอะไรใหม่ๆนะครับที่นักวิจัยเนี่ยเขาก็แยกตัวออกมาทำมาคิดค้นเนี่ยนะครับแล้วก็มาใส่ในผลิตภัณฑ์ใน aimstar นะครับนั่นหมายความว่านะครับมันมีผลต่อการที่เราทำธุรกิจเพราะว่าพอ คนกินได้ผลปั๊บก็มีการซื้อต่ออย่างต่อเนื่อง นะครับและอีกอันหนึ่งเนี่ยที่ผมตัดสินใจทำธุรกิจ aimstar เพราะว่า ผมชอบตรงที่ว่า aimstar เนี่ย ไปเปิดสาขาที่ต่างประเทศนะครับ ผมโดยส่วนตัวแล้วอยากมีธุรกิจที่ต่างประเทศนะครับ aimstar ไปเปิดที่อเมริกา ไปเปิดที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วสิ้นปีนี้เปิดครบ AEC เมื่อไหร่ นั่นหมายความว่านะครับผู้บริโภคนะครับใต้องค์กรเราเนี่ยนะครับพันล้านคนนะครับไม่ใช่แค่ 65 ล้านคนนะแต่เป็นพันล้านคนนะครับพันล้านคนเนี่ยผมว่าโอกาสยังเปิดกว้างมากๆนะครับสำหรับคนไทยนะครับ คนไทยจะเป็น upline ของคนทั่วโลกนะครับ และผมเชื่อว่าไม่ได้หยุดแค่นี้นะครับ ประเทศจีน ประเทศอินเดีย aimstar เปิดแน่นอนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็ มีความรู้สึกว่าได้เข้ามาเรียนรู้นะครับ จนกระทั่งได้เข้ามาร่วมงานกับทีมงาน fasai ซึ่ง ผมวิธีการนะครับของทีมงาน fasai เนี่ยเขาเรียกว่า T4 Model นะครับ ซึ่ง T4 Model เนี่ยหรือระบบเนี่ยนะครับ เป็นระบบที่ ค้นพบโดยท่านอาจารย์กองคำวงค์ยาง ซึ่งอยู่ในธุรกิจเครือข่ายเนี่ย18 ปีแล้วนะครับ ท่านใช้เวลานะครับ 6 ปีแรกในการที่จะลองผิดลองถูกนะครับ แล้ววิธีนี้ก็ได้ผลนะครับ ก่อนที่ท่านมาเอมสตาร์เนี่ยท่านมีรายได้จากเครือข่ายเนี่ยเป็นร้อยล้านแล้วนะครับ นั่นหมายความว่า ระบบเนี้ย T4 Model เนี่ยได้ถูกพิสูจน์แล้วครับ นอกจากตัวท่านแล้วยังมีทีมงานคนที่ตามท่านมานะครับ ประสบความสำเร็จตามท่านไปนะครับ พอท่านย้ายมาที่เอมสตาร์นะครับเมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยท่านใช้เวลาแค่ 8 เดือนนะครับที่พิชิตเงินล้านได้ ก็ถือว่าทำเร็วที่สุดแล้ว และที่สำคัญคนรอบข้างนะครับ Diamond ทั้ง 3 รหัสเนี่ยก็ใช้วิธีการ T4 Model นี่แหละครับจนมีรายได้เดือนละ 3-4 แสนนะครับ วันนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าเราอยากประสบความสำเร็จ นะครับ วันนี้เราต้องตั้งใจรวย นะครับสามองค์ประกอบในมุมมองผมในที่สำคัญวันนี้เนี่ย เรามีเป็นหุ้นส่วนทางธุรกิจกับเอมสตาร์แล้วนะครับ อันที่ 1 อันที่2นะครับวันนี้ถ้าเราอยากจะรวยได้ เราต้องไปกันเป็นทีม นะครับ พลังทีมต้องมีนะครับ วันนี้ fasai เนี่ยนะครับถูกพิสูจน์ในยุทธจักรเครือข่ายมาแล้วนะครับ และที่สำคัญวันนี้เรามีระบบที่ชื่อว่า T4 Model นะครับสามองค์ประกอบเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่านะครับ ใครก็ได้ที่อยากประสบความสำเร็จนะครับ มาจอยกับเรามาร่วมงานกับเรา และใช้ระบบเนี่ย ซึ่งมีสามองค์ประกอบเนี่ยผมเชื่อว่านะครับทุกท่านประสบความสำเร็จได้แน่นอนนะครับ แล้วพบกันที่ความสำเร็จสวัสดีครับ